ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาปะกันกับช่องกดเหลืองเมืองเหนือนะครับ วันนี้มาใหม่บ่อล้างหลังบ้านนะครับ มาซ้ำใหม่ครับเพราะวันนั้นได้ไปประมาณสี่ตัวครับผม ไซส์มันก็โอเคนะครับเป็นปลานิลครับผม อ่าอย่างได้ก็ ลองติดตามรับชมนะครับเด็ดที่ใจวันนี้ก็เป็นสปิวครับผม สปิวนี่ประมาณหกฟุตเกินนะครับ จอมแบบสปิวเปอร์นะครับสปิวเปอร์ แล้วก็ หลิว หลิวทำการครับหลิวก็ สองจุดเจ็ด นะครับเนาะ โอเคอาหารที่ใจก็ ครับ อาหาร อาหารของ เอ บี Fishing ครับผม ครับผมครับ ไส้เดือน ครับผม โอเคเราลองมาติดตามชมนะครับเนาะว่า วันนี้จะมีผลงานหรือว่ามีตัว มีผลงานให้ชมก่อนนะครับเนาะติดตามรับชมครับผม โอ้ยครับ โอ้ เนี่ยครับมันโคตร เมาโคกัน ผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ โหเต็มแหงครับผม ครับผมปลานิลตัวแรกครับแมนแมนไซส์โอเคนะครับเนาะครับผม กระชังแดงเหมือนเดิมครับผม เอ้ย แมนแมนครับ มาแล้วครับผมเต็มปากครับผมว้าวครับ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาแล้วครับผม ตามมือกันครับ ตามมือกันครับผม โอเคครับผม แต้ม มาแล้วครับผมมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วโอ้โห โอเคเลยครับ อืม แม่แม่แล้วครับผม แต้มครับผม มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ครับผมแม่หมอ โอเคซ้ายจะพอๆกันหมดเลยนะครับ โอ้โหมัน ก็เดียวว่ามันแปลนๆด้วยมันเป็น ก็แค่อยู่ก่อน เริ่มขึ้นกระชังแล้วครับทีนี้ ลุยต่อครับ ยุงกันนอกครับผม ยุงเยอะยุงเยอะมาแล้วอีก นี่แล้วครับจานหนึ่งมาแล้ว จานหนึ่ง
สวัสดีครับผม
อ่า
วันนี้มาสายหน่อย มีภารกิจ
<laughs> มีภารกิจครับผม
อึ๊บ
นะนั่งไหนเอา อย่างหูลำเรือ
โอ้หัวมันลอย
กันนะนะแม่ ที่ธรรมดาเนี่ยแต่มันก็โอเคอะซอยบ่ออีเนาะ เดี๋ยว นั่งไหนนั่งนี่ก็ได้นะง่ายกว่าอุกไก่
เติมมันนี่พออีด
ที่โหมาเอาเลยแม่ วันนั้นปูดปวดปูเขาปวดให้ลง ให้ไปเอามาแบบตอนสักคำอ่ะ ปูเป็นแค่
ที่นอกจากไหนจะกินเนี่ย
อืมหิวมันก็กินแต่ให้พ่อมาได้ส่งก่อนเนี่ย ไม่พอได้กำก่อน โดนแล้วเอ้ย
ตกเลยครับโอ้ ปากเก็บ โอ้โห
เออกล้องอะ ปักแก้ครับผม
ปากเก็บ นี่เหยื่อสองครับเหยื่อสอง
เขาแท้เขาแท้เลย ปักแก้มันมากินนี่ได้ปะเนี่ยวะ
ไปแล้วครับ
โอ้ยไปแล้วมาแล้วโอ้ปลาสเต็ก
โอ้ ยังนะครับ โอ้โห ปลาสะเด็ดเมืองครับผม ปลาสะเด็ดเมืองครับ
โอ้เข้าแท้เข้าแท้ โอ้ ครับผม สองเกียรมาทำงานเลยครับ มันโดนแสมโฮกประกบ สองเกียรมาทำงานเลยโอ้
ตอนนี้เล่นแบบเมืองเลย
ตะเกียบ
เอาแล้วครับ
เออเอาแล้วโอ๊ยโอ๊ยตายอย่างเนี้ย
มีปลายังครับ
เนี่ยปลาสลิดมั้ง
ปลาสะเด็ดทำแล้วครับผมตอนนี้ครับ
โอ้โห
ปลาสะเด็ดครับตัวนี้ใหญ่กว่าตะกี้ครับผม
โอ
โอ้โห
้ เข้าแท้ขนาดเลย เฉาก๊วย
มา เอา
นี่เลย
ปลาสะกวยมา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 
เฉาก๊วยเฉาก๊วย
ปลาสะกวยมามามา เอา เอามาตาเอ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 า
ย่า แหนย่า
ปลาเอาเอาปีบมาเปะ มาเปะนะ
เดี๋ยวนี้มันให้ใช่
อืม
เร็ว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 
เอามา
เร็วเร็วเร็ว
เออบอกเป๊นะ
โอ้โห
ปลาสะกวยปลาปลาปลามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอมเบ็ดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
มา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 
จอมเบ็ดก่อนไปสักกล้วย
มันเป็นมันฮีดเดียวมันก็มันเป็นฮีดมันปีก็เลยบ่ปล่อยมัน
กล้วยมาก่อน อ๋อ
มันติด
อันนี้เบส
ยกขายกขา ยกขามา
ไป เร็ว
ขาหน้ามา
ไป
ยกขาหน้ามา
อันนี้ไปโอ้ย มันเหมือนอุ้ม ไปไปเอาเอาเอา
เฮ้ เฮ้
เอา เอาไป
ลืมไป
ไปไป
มันพูดพูดแบบมา
เออ เอาไปแล้วไปแล้ว
พูดมันด่าตัวไปด่ามันจะเสียหนู
เฉาก๊วย เอาเลย โอ้ย เฉาก๊วยอยู่ดีๆเฉาก๊วย
ไปไปเถอะเบิร์ด
กูว่าก็เกินแล้วปะเนี่ย โอ้ยปวดเศร้าสายครับผม มันมีน้อยครับผม แม่แล้วแม่แล้ว วัดโตโมตะโค วัดโอ้ย โอ้มากองนะอันนี้ เนี่ยกองขีบ ครับผม
สวย
ได้อยู่เพิ่งฟังเพลงนะครับ ไปไปได้ครับผมเป็นน้ำหมู โอเคครับผมลุยต่อลุยต่อ อืมรอยมันนะ มันเนี่ยจะมีสักหน่อยนะอีก โอ้ก็ ตกแรงมาได้สวิตตากับสวิงไหม ครับเดี๋ยวก็จะเริ่มทยอยเก็บของแล้วครับผม ถึงเวลาที่เราได้ไปขายของเหมือนเดิมครับ เก็บของก่อน โอเคครับผม ก็ถึงเวลาต้องจะต้องได้ไปขายของแล้วนะครับ มาสรุปผลงานวันนี้ นะครับ ก็โอเคนะครับ จะหนึ่งมาจอมจ้วยได้แหมแซมตัวปลาเกต กับปลาหมอหรือว่าปลาสะเด็ดนะครับเนาะ นะครับ โอเคเลยครับนี่ได้ก็เหมือนเดิมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันกำนะครับเนาะ ได้ปะกันทริปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับจ่านึ่งจ่านึ่ง
สวัสดีครับผม
โอเค
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
ครับ